มาอัปเดตความเคลื่อนไหวและส่งกำลังใจให้นางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฐิสากันดีกว่าค่ะล่าสุดค่ะสตอรี่อัปเดตว่าคนสวยฐิสาวริฐิสาเข้าแจ้งความแล้วค่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกันนะมาค่ะมาอัปเดตความสวยและความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวคนสวยฐิสาวริฐิสามาฝากแฟนๆกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราก็จะได้เห็นว่าเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะคะก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้รีสตอรี่อัปเดตความเคลื่อนไหวว่าบ้านเดี่ยวโดนแฮก IG นั่นเองค่ะล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้เข้าอัปเดตอีกครั้งว่าได้เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะด้วยการรีสตอรี่โพสต์ตอบกลับของคุณตักอังคณาค่ะทีมงานของทางช่อง 7 นั่นเองค่ะและเมื่อทางคุณตั๊กค่ะได้ลงข้อความว่าใครทำน้องค่ะพอมีข้อความบอกแจ้งความแล้วนะและก็แท็กหาฐิสาวริฐิสาอีกด้วยละค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะด้านข้างล่างดังกล่าวค่ะ ก็ระบุว่าเจ้าตัวอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนนั่นเองจ้าและรูปภาพก็เห็นว่าฐิสาค่ะกำลังถือหลักฐานการแจ้งความไปแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะงานนี้เจ้าตัวก็รีสตอรี่ตอบกลับด้วยอีโมจิชิวๆค่ะพร้อมกับชู2นิ้วอีกด้วยล่ะค่ะส่งกำลังใจให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะคนสวยฐิสาวริฐิสาค่ะแล้วก็เสิร์ฟรูปภาพสวยๆค่ะมาอัปเดตความสวยความน่ารักค่ะมาฝากแฟนๆของเธอกันนะคะและก็อย่าลืมรอติดตามผลงานของเธอกันได้นะคะเร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะกับละครในรอยทรายค่ะก็ปิดกล้องไปแล้วเรียบร้อยค่ะและอีกหนึ่งผลงานค่ะเลหลายเกมลวงก็กำลังเดินหน้าถ่ายทำอยู่นั่นเองจ้าอัปเดตความเคลื่อนไหวของนางเอกสาวฐิสาวริฐิสามาฝากแฟนๆกันจ้าเพราะเจ้าตัวค่ะอัปเดตผ่าน IG Story ว่าได้เข้าแจ้งความแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะ